ฮัลโหล อันนี้เลยนะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ แล้วก็วันนี้วันที่ 16 เมษายนนะครับ 4 โมงเย็น ตรงตามเวลาที่นัดหมายกันไว้ว่าเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องที่วันนี้ผมเชื่อเวลานาทีนี้เลยเนี่ยอยู่ในใจของพวกเราหลายๆคนนะครับก่อนอื่นก็คือขอแสดงความยินดีนะครับกับพี่น้องประชาชนที่ถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะครับในช่วงไม่กี่นาทีที่ผ่านมา แต่ว่าพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ก็คงอยู่ในสภาพเหมือนผมนะครับ ต้องผิดหวังอีกครั้งหนึ่ง ก็แผ่นกระดาษที่ ล้ำค่าเมื่อประมาณ1ชั่วโมงที่แล้วนะครับตอนนี้ก็ต้องขอบอกว่าไม่มีค่าแต่อย่างใดอีกต่อไปนะครับซึ่ง อันนี้เนี่ยมันเป็นสภาพที่เราก็จำเป็นต้องพบเจอนะครับทุกๆ 15-16 วัน วันนี้เนี่ยผมก็เลยอยากที่จะมาบอกว่า ไอ้ระบบสลากกินแบ่งเนี่ยมันถึงเวลานะครับที่จะต้องมาเปิดโปงถึงเวลาที่จะต้องมารื้อเพื่อสร้างความเป็นธรรมให้กับประชาชนในฐานะผู้เล่นมากขึ้นนะครับ ก่อนอื่นผมขอที่จะเปิดนะครับว่า สภาพสังคมไทยเนี่ยมันนำไปสู่ วลีอมตะนะครับเพราะว่าสังคมไทยเราเนี่ยเป็นที่รู้กันว่าคนรวยเนี่ย ซื้อความหวัง ด้วยการเล่นหุ้น ส่วนคนจนประชาชนทั่วไปเนี่ย ซื้อความหวัง ด้วยการเล่นหวยเล่นลอตเตอรี่นะครับคราวนี้เนี่ย ประเด็นปัญหาก็คือ หุ้นเนี่ย ยิ่งเล่นมันยิ่งรวยที่แล้วปี557เนี่ยนะครับมีลอตเตอรี่ขายงวดละเพียงแค่37ล้านใบ เพิ่มขึ้นทุกปีเป็น100ล้านใบ ด้วยเหตุผลข้ออ้างนะครับของทางฝ่ายรัฐบาลว่าต้องการที่จะเพิ่มปริมาณ เพื่อต่อสู้กับลอตเตอรี่ราคาแพงก็คือหวังว่าปริมาณเพิ่มขึ้นแล้วราคาลอตเตอรี่จะลดลงนะครับแต่ผลก็ตามที่ปรากฏนะครับพวกเราก็เห็นกันอยู่ว่าลอตเตอรี่ที่ซื้อขายตามแผงทั่วไปก็ยังอยู่ในระดับประมาณอย่างน้อย100บาทเหมือนเดิมนะครับคราวนี้มาดูว่าผลของการเพิ่มจำนวนลอตเตอรี่เนี่ยมันมีผล ให้กับใครได้ประโยชน์บ้าง และเป็นประโยชน์มหาศาลเลยนะครับภาพนี้เนี่ยผมขออธิบายง่ายๆนะครับผมแบ่งเป็น3ส่วนตั้งแต่ปี57ถึงปี65แบ่งเป็นส่วนกำไร ของกองสลากเอง แบ่งเป็นส่วนของเงิน ที่เป็นรายได้ส่งเข้าแผ่นดิน และ แบ่งเป็นส่วนของตัวยอดขายนะครับหรือรายได้โดยรวมของทางกองสลาก เริ่มที่ตัวยอดขายนะครับจะเห็นว่าปี57เนี่ยสมัย37ล้านใบเนี่ยมีรายได้โดยรวมของกองสลากอยู่ที่ประมาณ 60,000 กว่าล้านบาท เพิ่มขึ้นมาเป็นเกือบๆ 170,000 ล้านบาทในปีปัจจุบันนะครับในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยรายได้ที่ส่งเข้ารัฐนะครับอยู่ที่ประมาณ 14,000 ล้านเพิ่มขึ้นมาเป็น 44,000 ล้านนะครับเพิ่มขึ้นมา 30,000 ล้านเต็มๆนะครับในช่วง8ปีที่ผ่านมาเช่นเดียวกันนะครับ สีเหลืองนี่คือกำไรของสำนักงานกองสลากเองเนี่ยแต่ก่อนก็อยู่ที่ประมาณ 1,000 ล้านต่อปีนะครับเพิ่มขึ้นมาทุกปีจนปีล่าสุดปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ระดับ 6,000 กว่าล้านต่อปีนะครับนี่คือสาเหตุที่ เรามองว่าถึงเวลานะครับที่เราควรที่จะต้องคืนรายได้คืนกำไรส่วนนี้ซึ่งล้วนเป็นรายได้ที่เก็บได้จากประชาชนคนไทย20ล้านคนที่ซื้อลอตเตอรี่อยู่ทุกๆ 15-16 วันเนี่ยนะครับกลับคืนให้กับประชาชนนะฮะ คราวนี้ ประเด็นโดยสรุปนะครับก็คือในช่วง8ปีที่ผ่านมารัฐมีรายได้เพิ่มขึ้น 3.2 เท่า กองสลากกำไรเพิ่มขึ้นเกือบ6เท่าแต่ราคาลอตเตอรี่ ก็ยังแพงอยู่เหมือนเดิมไม่สามารถที่จะแก้ปัญหานั้นได้นะฮะซ้ำแล้วเนี่ยกองสลากเพิ่ง ได้ขอมติจากคณะรัฐมนตรีนะครับและคณะรัฐมนตรีเพิ่งได้รับอนุมัติ อย่างเป็นหลักการนะครับที่จะเพิ่มสินค้าผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับในอนาคตเนี่ยจะมีลอตโต้6เบอร์นะครับแล้วก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าเลข3ตัว N3 เป็นผลิตภัณฑ์เพิ่มซึ่งก็ยิ่งทำให้รายได้และกำไรของกองสลากและของรัฐเพิ่มขึ้นยิ่งเป็นเหตุนะครับว่าเราควรต้องมาทบทวนวิธีการแบ่งปัน ราคาแบ่งปันกำไรนะครับ วันนี้ ประเด็นที่อยากที่จะเสนอเพิ่มเติมนะครับก็คือ จากงวดที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยครับ มันมีการนำลอตเตอรี่แผ่นเนี่ยไปขายในแอปที่เป็นแอปของรัฐบาลเองคือแอปเป๋าตังเนี่ยถึง 17 ล้านใบ คือจาก100 ล้านใบเนี่ยขายผ่านแอปเป๋าตัง17 ล้านใบนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะประชาชนสามารถที่จะซื้อลอตเตอรี่ได้ในราคาหน้าตั๋วคือ 80 บาทต่อใบนะแต่ประเด็นที่ไม่น่าเชื่อนะครับก็คือถึงแม้ว่าลอตเตอรี่เป็นสินค้าของรัฐบาลเอง ขายผ่านเป๋าตังซึ่งก็เป็นแอปของรัฐบาลเองแต่ปรากฏว่ารัฐบาลยังต้องจ่าย ค่าการตลาดนะครับ ให้กับผู้ค้าคนกลางเนี่ยถึงใบละ9.60 บาทคือพูดง่ายๆรัฐบาลขาย 80 ขายค่าการตลาดให้กับคนที่ไม่ได้ต้องทำอะไรเลยเพราะรัฐผลิตเองและขายเองนะรายได้ส่วนของรัฐเนี่ยมีอยู่แค่ใบละ70 บาท 40 สตางค์นะฮะตรงนี้เนี่ยทำให้รัฐสูญเสียรายได้ไปงวดละประมาณ160 ล้านบาท คิดทั้งปีก็เป็นหลายพันล้านนะครับตรงนี้เป็นหนึ่งในเรื่องที่ต้องรื้อต้องแก้ไขนะครับเพื่อที่เราจะสามารถเอาเงินส่วนนี้เนี่ยกลับมาเป็นรางวัลเพิ่มเติมให้กับพี่น้องประชาชนได้เอาละครับเข้าสู่สาระสำคัญ ในส่วนของข้อเสนอของพรรคชาติพัฒนากล้า ชาติพัฒนากล้าเนี่ย เราจะ เพิ่มรางวัลนะครับ 5,500 กว่าล้านบาทคืนให้กับคนไทยเราทำยังไงหน้าต่อไปครับ เราจะออกผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับซึ่งไม่ได้จำเป็นต้องจ่ายเงินเพิ่มในการซื้อ เรายังซื้อลอตเตอรี่เหมือนกับวิธีเดิมที่เราซื้อกันอยู่ทุกวันนี้นะครับแต่จะมีรางวัลที่เราเรียกว่าแจ็คพอตลอตเตอรี่ ลุ้นเป็นเศรษฐีเงินล้านทุกจังหวัดทุกงวด ความหมายก็คือ คนไทยจะมีรางวัลตามรายจังหวัดนะฮะเป็นรางวัลแจ็คพอต รางวัลละ1 ล้านบาท3 รางวัล ทุกงวด นะฮะหน้าต่อไปจะเป็นตัวชี้แจงนะครับว่า เรื่องนี้เนี่ยเราจะจัดสรรยังไง เชิญครับ ได้รางวัลยังไงนะฮะอันดับแรก ขอให้ประชาชน ซื้อลอตเตอรี่ผ่านแอปเป๋าตังการซื้อลอตเตอรี่ผ่านแอปเป๋าตังเนี่ยจะทำให้ระบบสามารถที่จะระบุได้ว่าผู้ซื้อเนี่ยมีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดใดนะครับเพราะว่าการที่เราสมัครเป็นสมาชิกแอปเป๋าตังแต่แรกนะครับเราต้องแสดงตนด้วยบัตรประชาชนซึ่งข้อมูลในบัตรประชาชนจะเป็นตัวระบุนะครับว่าเราเป็นคนจังหวัดไหน นี่คือเงื่อนไขข้อแรก วิธีการ ที่จะกำหนดว่าเราได้รางวัลหรือไม่ในแต่ละจังหวัดเนี่ยนะครับก็คืออิงกับรางวัล ที่1นะครับเลข6เบอร์รางวัลที่1ในแต่ละงวด เอาง่ายๆก็คือเลขใกล้สุดไม่ว่าจะบนหรือล่างนะครับของรางวัลที่1เนี่ยก็จะเป็นผู้โชคดีนะครับที่จะได้รับรางวัลไปเลยรายละ1ล้านโดยที่เราจะจัดรางวัลแบบนี้ให้กับทุกจังหวัดจังหวัดละ3รางวัล นะครับอันนี้ผมขออธิบาย เพิ่มเติมนะครับขยายความว่าเรื่องนี้เนี่ยเรา จะทำกันยังไงนะครับขออนุญาตใช้บอร์ดนิดนึงนะครับ กล้องซูมมาเห็นนะครับ ขอให้คิดเสมือนนะครับสำหรับใครที่พอคุ้นเคยกับกีฬากอล์ฟเนี่ยนะฮะ มันจะมีหลุมกอล์ฟ และเราก็จะต้องตีลูกกอล์ฟเนี่ยนะฮะ ไปให้ใกล้หลุมนี้ให้ได้มากที่สุด ผมสมมุตินะครับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะอยู่ในจังหวัดไหนก็แล้วแต่ก็จะมีสิทธิ์ทุกคนที่ซื้อลอตเตอรี่ที่จะชิงรางวัลแจ็คพอตเงินล้านที่ชาติพัฒนากล้ากำลังนำเสนอผมขอเริ่มต้นสมมติเป็นพี่น้องประชาชนอาศัยอยู่ในจังหวัดสงขลานะครับสงขลา ตีลูกกอล์ฟ ตีลูกเดียวลงหลุมไปเลย อันนี้ยากนะครับ แต่สำหรับผู้ที่ตีลงหลุมไปเลยเนี่ย คุณก็จะได้รางวัลที่1ไปแล้วรางวัลละ6ล้านบาทนะครับก็ไม่ได้เข้าเกณฑ์ที่จะได้รับรางวัลแจ็คพอตรายจังหวัด1ล้านบาทของชาติพัฒนากล้านะครับแต่ถ้าสมมุติ มีอีกคนหนึ่งนะครับที่ซื้อลอตเตอรี่ที่สงขลาตีลูกมาอยู่ตรงนี้ และไม่มีใครจากจังหวัดสงขลา ที่ตีลูกเข้ามาใกล้กับหลุมมากเท่ากับท่านผู้นี้ รางวัลก็จะเป็นของท่านผู้นี้1ล้านบาททันทีนะครับแล้วก็จะมีรางวัลลักษณะนี้เนี่ยให้กับ ประชาชนจากจังหวัดนั้นๆเนี่ย3รางวัลต่อจังหวัดเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของกรุงเทพก็ตีเข้ามา ใกล้สุดของกรุงเทพอาจจะห่างจากหลุมมากกว่าสงขลาแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะเราวัดเปรียบเทียบกับคนกรุงเทพด้วยกันนะครับว่ามีใครที่ตีใกล้รางวัลที่1คือใกล้กับธงเนี่ยนะครับมากกว่าลูกนี้หรือไม่ถ้าไม่มีท่านผู้นี้ก็จะเป็นผู้ชนะรางวัล1ล้านชุมพรตีเข้ามา จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะลุ้นรางวัลเทียบกับคนอื่นที่อยู่ชุมพรกันเองจริงๆแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่ไม่ได้ตีเข้ามาใกล้ธงหรอกครับเรารู้กันอยู่เหมือนเมื่อสักครู่งวดนี้เนี่ยผมตีไปไหนนะครับผมอยู่กรุงเทพผมตีตกน้ำนะครับผมอยู่กรุงเทพผมตีตกบ่อทรายอันนี้คือเรื่องปกติของพวกเราทั่วไปนะครับแต่จริงๆถึงตกน้ำตกบ่อทรายแต่ถ้าไม่มีใครใกล้หลุมกับเราเราก็ชนะ ในการที่จะไปสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับเด็กยากจนในการที่จะไปสนับสนุนทุนการสร้างธุรกิจ แนวสร้างสรรค์นะครับเพื่อที่จะส่งเสริม ให้มีผู้ประกอบการรายใหม่ขึ้นมาในสังคมของเรานะครับซึ่งเหล่านี้เนี่ยณปัจจุบันตามโครงสร้างกฎหมายเนี่ยทำเรื่องแบบนี้ไม่ได้โดยตรงนะครับเราก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่เหมาะสม เงินของกองสลากหรือรายได้ของกองสลากเนี่ยล้วนเป็นเงินจากกระเป๋าของประชาชน ซึ่งเราต้องยอมรับครับว่าโดยส่วนใหญ่อย่างที่พูดไปแล้วนะครับ คนรวยเล่นหุ้นคนจนเล่นหวยเนี่ยก็คือเป็นเงินจากกระเป๋าของพี่น้องประชาชนที่ไม่ได้มีรายได้สูงนะฮะเพราะนั้นผมคิดว่าเราควรจะต้องมีความพยายามมากที่สุดในการที่พยายามที่จะคืนเงินส่วนนี้เนี่ยกลับคืนไปให้กับพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนเพื่อให้เขาเติบโตได้แข่งขันได้มีการศึกษาที่ดีได้ส่งตรงไปให้กับเขาโดยตรงนะครับเพราะนั้นทั้งหมดนี้คือข้อเสนอของชาติพัฒนากล้านะครับเราไม่ได้มีนโยบายที่จะเพิ่มจำนวนสลากกินแบ่งนะครับเราเพียงแต่อยากที่จะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีการเพิ่มจำนวนสลากกินแบ่งอย่างมากแล้วนะครับเกือบ3เท่าในช่วง8ปีที่ผ่านมาแต่เรากำลังจะบอกว่าถึงเวลาครับที่เราควรที่จะต้องปันส่วนรายได้ ปันส่วนกำไร จากสลากกินแบ่งที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นกลับคืนให้กับพี่น้องประชาชน อย่างเป็นธรรมมากยิ่งขึ้นด้วยนโยบาย แจ็คพอต รวยล้านทุกจังหวัด ทุกงวด ของพรรคชาติพัฒนากล้าครับขอบคุณครับ คือต้องบอกนะครับว่า สิ่งที่เราพยายามทำในทุกๆเรื่องที่เราคิดเนี่ยนะฮะก็คือสร้างความเป็นธรรม นะครับให้กับสังคมแล้วก็ให้ทุกคนมีโอกาส เรื่องของสลากกินแบ่งเนี่ยก็เป็นที่รู้กันมันเป็นเรื่องของการซื้อขายความหวังนะครับอย่างที่ผมบอก มันก็ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับไม่ได้บังคับว่าใครจะต้องซื้อแต่ประชาชน20ล้านคนนะครับทุกปีเนี่ย มามีส่วนร่วมในการที่จะซื้อลอตเตอรี่ซื้อความหวังนะฮะเพราะฉะนั้นอย่างน้อยที่สุดในฐานะที่รัฐบาลเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้ามือเป็นคนออกแบบระบบนี้เนี่ยมันควรจะเป็นระบบมีการออกแบบระบบที่เป็นธรรมให้กับเขาในแง่ของการแบ่งปันโอกาสให้กับเขานะครับตอนนี้เนี่ยรัฐบาลเก็บเงินจากพี่น้องประชาชนผ่านการขายลอตเตอรี่ขายสลากกินแบ่งเนี่ยในจำนวนที่มากยิ่งขึ้นเรื่อยๆอย่างที่ว่าครับจาก30กว่าล้านใบกลายเป็น100ล้านใบ นะฮะเงินที่เพิ่มขึ้น จากหมื่นกว่าล้านที่เป็นรายได้ของกองสลากเป็น 40,000 กว่าล้านเนี่ยเป็นเงินของประชาชนทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เพียงแค่ที่จะบอกว่ามันถึงเวลานะครับที่ส่วน โอกาสของเขาเนี่ยคือความหวังของเขาเนี่ย ควรจะมีสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นนะครับก็คือคืนความเป็นธรรมให้กับพี่น้องประชาชนนะครับในส่วนนี้นอกเหนือจากนั้นเนี่ยการที่เราจะไปปรับกฎหมายเพื่อที่จะทำให้เราสามารถที่จะใช้รายได้จากกองสลากเนี่ยไปช่วยในเรื่องที่จะส่งผลต่อการเพิ่มโอกาสให้กับพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทุนการศึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทุนการ จัดตั้งธุรกิจเนี่ยก็ล้วนเป็นเรื่องที่ เราเชื่อว่าจะเพิ่มโอกาสให้กับคนยากคนจนในสังคมครับ
จากไทยรัฐทีวีถามมาจากข้างหน้ามาบอกว่าเนี่ยตามบัตรประชาชนหรือจากสำเนาทะเบียนบ้าน
ครับผม คือจาก ID ที่ปรากฏในตัวแอปเป๋าตังนะครับซึ่งมันเป็นข้อมูลจากตัวบัตรประชาชนนะฮะ
ถ้ามีคนเลขเหมือนกันเหลือซื้อคนละชุดเนี่ยในจังหวัดเดียวกัน5 คน
โอเคก็มีคำถามนะครับว่าแล้วสมมติมันมีเบอร์ซ้ำ นะครับจะยังไงก็สมมติเบอร์ซ้ำและระยะห่างจากธง เท่ากันเลยนะครับตรงนั้นก็คือต้องหารางวัลนั้น นะฮะคือทุกคนมีสิทธิ์หมดถ้าเรานึกภาพนะครับว่าสมมุติว่า รางวัลที่1ออกมา16ตัว นะฮะเพราะนั้นเนี่ยรางวัลใกล้ธงเนี่ย ก็คือ15ตัว0กับ15ตัว2ตอนท้ายใช่ไหมครับซึ่งอย่างในกรณีอย่างนี้เนี่ยไม่ว่าจะอยู่ล่างหรืออยู่บน ตัวเลขของรางวัลที่1เนี่ยก็จะมีสิทธิ์เท่ากันคราวนี้สมมุติว่ามันมี15ตัว2 2คน นะครับตรงนั้นเนี่ยก็ต้องถือว่าเขาใกล้ธงเท่ากันนะครับก็ควรที่จะมีสิทธิ์เอาว่าในแต่ละงวดเนี่ยมีรางวัลให้จังหวัดละ3ล้านนะครับแบ่งเป็น3รางวัล1คนเนี่ย ได้เกิน1รางวัลไม่ได้ นะครับสมมุติว่า1คน ซื้อลอตเตอรี่เบอร์เดียวกัน2ใบแล้วกลายเป็นใบที่ใกล้ธงที่สุดนะครับเขาก็จะมีสิทธิ์ได้แค่1รางวัลคือเราต้องการให้จำนวนคนที่มีสิทธิ์ได้รางวัลเนี่ย มีจังหวัดละ3คนทุกงวดนะครับ
แล้วถ้าหนึ่งคน มีเบอร์ใกล้เคียงคนละเบอร์กันแต่เบอร์ใกล้เคียงทั้งคู่นี้ก็สิทธิ์ได้สิทธิ์เดียวใช่ไหม
ยังไงนะครับ
คนคนนั้นเนี่ยมีลอตเตอรี่อยู่สองใบ
ใช่ครับ
แล้วทั้งสองใบเนี่ยใกล้ธงทั้งคู่
ใช่ครับได้คนเดียวครับได้เบอร์เดียวครับ
ได้แค่
ได้ใช่ครับคนเดียวได้รางวัลเดียว
ใกล้บนกับใกล้ล่าง
ใกล้บนกับใกล้ล่าง นะฮะ
แล้วได้แค่ใบนั้นใบเดียว
ได้แค่ใบนั้นใบเดียวคือทั้งหมดเนี่ยมันเป็นวิธีการที่จะคิดหาวิธีนะครับที่จะอย่างที่ว่าครับเพิ่มโอกาสให้กับผู้เล่น มีโอกาสที่จะชนะเพิ่มขึ้นและสาเหตุที่เราคิดเรื่องนี้เวลานี้เนี่ยก็เพราะว่า ช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยรายได้ของกองสลากรายได้ที่ส่งเข้ารัฐเนี่ยมันเพิ่มมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งเรามองว่ามันก็เงินของประชาชนทั้งนั้นนะฮะก็คิดว่ามันเป็นจังหวะที่เหมาะสมที่เราควรที่จะเพิ่มโอกาสเพิ่มรางวัลให้กับชาวบ้านให้มีความเป็นธรรมมากยิ่งขึ้นนะครับ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมเชิญครับ
อย่างนี้มอมเมาไหมคะ
คำถามนะครับเผื่อ ที่ติดตามอยู่ไม่ได้ยินคำถามนะครับคือถามว่ามันเป็นการมอมเมาประชาชนไหมนะครับผมขอตอบอย่างนี้นะฮะว่าการมอมเมาเนี่ย มันน่าจะเกิดขึ้นตั้งแต่การเพิ่มจำนวนลอตเตอรี่30กว่าล้านเป็น100ล้านใบนะครับเราไม่ได้เสนอให้มีการเพิ่มจำนวนลอตเตอรี่นะครับจำนวนลอตเตอรี่เท่าเดิม เราเพียงแค่เสนอว่าการแบ่ง รางวัลให้กับประชาชนเนี่ยควรจะแบ่งในสัดส่วนที่เพิ่มขึ้น และถ้าเพียงแค่รัฐบาลนะครับ งดที่จะจ่าย ค่าการตลาด ให้กับลอตเตอรี่ที่รัฐบาลขายเองบนแพลตฟอร์มของรัฐบาลคือแอปเป๋าตังใบละเกือบ10 บาทเนี่ยแค่นั้นเนี่ยเงินส่วนนั้นก็จะเพียงพอต่อการที่จะมาจ่ายรางวัลเพิ่มในส่วนของรางวัลแจ็คพอตจังหวัด1 ล้านบาทที่ชาติพัฒนากล้ากำลังเสนอแล้วนะเพราะนั้นไม่มีผลกับงบประมาณนะครับไม่มีผลแม้แต่กับเงินที่ส่งเข้ารัฐนะครับ เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ย เรามองว่าระบบ การขายลอตเตอรี่ของรัฐบาลที่เริ่มขายผ่านแอปเป๋าตังเนี่ย มันยังมีข้อบกพร่องตรงที่รัฐบาลไม่น่าที่จะมีความจำเป็นในการที่ต้องจ่ายค่าการตลาดให้กับใครก็ไม่รู้ที่เป็นเจ้าของโควต้าทั้งที่เขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับสินค้าอย่างที่ผมบอกก็เป็นสินค้าของรัฐบาลคือลอตเตอรี่นะฮะ ตลาดที่ใช้ในการซื้อขายก็เป็นตลาดของรัฐบาลก็คือแอปเป๋าตังเพราะนั้นทำไมถึงยังต้องมีการจ่ายค่าการตลาดใบละ9.60 บาทให้กับใครไม่รู้ ผมไม่ทราบนะครับเพราะนั้นควรจะยกเลิกตรงนั้นและเอาส่วน9.60 บาทนั้นกลับคืนมาจ่ายกับเป็นรางวัลให้กับพี่น้องประชาชนในรูปของแจ็คพอตรายจังหวัดนะครับ มีคำถามอะไรเพิ่มไหมครับ มีไหมต้องมีนะ
แล้วเงินเข้าเลยไหมครับ ปกติถ้าเป็นใบเนี่ยเวลาเราไปซื้อเราต้องไปรอดูไปรับเงินได้
อันนี้ ยิงตรงเข้าเป๋าตังเลยครับ ผมขอมีเงื่อนไขเดียว ที่จะเพิ่มนะครับก็คือในกรณีผู้ที่ พร้อมที่จะรับรางวัลนี้เนี่ย ผมขอเงื่อนไขว่าเราอยากที่จะเปิดเผยชื่อท่าน ในฐานะผู้ชนะนะสาเหตุเพื่ออะไรนะฮะเพื่อความโปร่งใส นะเราอยากที่จะเพิ่มความโปร่งใสด้วยการให้ สาธารณะเนี่ยรับรู้ว่าผู้ชนะเป็นใคร นะครับเพราะ ผมคิดว่าเรื่องของความโปร่งใสสำคัญนะครับแล้วก็มันก็จะทำให้ทุกคนไม่มีความเคลือบแคลงใจนะครับว่ามันมีการล็อกเบอร์ ล็อก ผู้ชนะหรืออะไรยังไงหรือไม่นะครับถ้าใครไม่สบายใจก็ไม่ต้องรับรางวัลก็ได้นะ
ตอนคุณกรณ์เป็นรัฐมนตรีคลังทำไมคุณกรณ์ไม่ทำครับ
ก็อันดับแรกสมัยที่ผมเป็นรัฐมนตรีคลังคำถามก็คือสมัยผมเป็นรัฐมนตรีคลังทำไมไม่ทำนะครับเจอคำถามลักษณะนี้บ่อยนะครับแต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยคำตอบก็คือ อันดับแรกสมัยที่เป็นรัฐมนตรีคลังเนี่ยจำนวนลอตเตอรี่มันไม่ได้มีเยอะขนาดนี้นะครับ มันเพิ่งมาเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยจริงๆก็คือช่วงตั้งแต่ปี57เนี่ยครับอันนี้คือข้อเท็จจริงนะเพราะฉะนั้นรายได้ของกองสลากในสมัยที่ผมเป็นรัฐมนตรีคลังมันไม่ได้มีมากถึงขนาดนี้นะฮะไม่ถึงพันล้านด้วยซ้ำไปในส่วนของตัวกำไรนะฮะประเด็นที่2ที่สำคัญมากเนี่ยก็คือมันไม่มีเทคโนโลยีที่จะทำให้ทำได้นะครับเพราะว่ามันเพิ่งมามี ทำเรื่องนี้ได้เนี่ยก็ด้วยเทคโนโลยีเป๋าตังนะครับซึ่งอันนี้ผมให้เครดิตกับรัฐบาลที่ผ่านมาเต็มๆนะครับว่า เราได้ประดิษฐ์แอปเป๋าตังขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ผู้ที่เป็นผู้คิดออกแบบแอปเป๋าตังเนี่ยก็กรุณาเป็นที่ปรึกษาให้กับเรามาโดยตลอดนะครับในเทคโนโลยีแล้วก็ยืนยันกับเราว่าไอ้สิ่งที่เราคิดเนี่ยทำได้นะครับด้วยเทคโนโลยีและข้อมูลที่มีอยู่แล้วในแอปเป๋าตังทุกครั้งที่มีคนซื้อลอตเตอรี่ผ่านแอปเป๋าตังนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเรามีทั้งเครื่องมือเรามีทั้งเงินรายได้เงินกำไรล้นเหลือนะครับที่สามารถที่จะมาทำเรื่องนี้ให้กับพี่น้องประชาชนได้นะครับ โอเคก็คิดว่าน่าจะครบถ้วนนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งข้อเสนอในช่วงวันหยุดสงกรานต์นะครับเพื่อที่จะทำให้พี่น้องคนไทยทุกคน มีความหวังนะครับแล้วก็ถึงแม้ยังไม่ส่งผลต่องวดต่อไปนะฮะแต่ ถ้าท่านเลือกเบอร์ 14 ชาติพัฒนากล้าเข้ามามากๆนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่เราจะเข้ามารื้อ เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเพื่อความเป็นธรรมของพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็แน่นอนที่สุด สำหรับหลายๆท่านตอนนี้ที่กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับหลังจากที่ได้มีโอกาสกลับไป พักผ่อนช่วงสงกรานต์นะครับก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยแล้วก็เวลาที่เหลือที่ยังเป็นวันหยุดก็ขอให้ทุกคน อยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ